ดูผลกระทบกันบ้าง ตอนนี้การเมืองเขาบอกว่ากระทบทั้งนักท่องเที่ยว ตอนนี้รามมาเป็นลูกโซ่แล้วค่ะ ธุรกิจเรื่องอัญมณีเนี่ยก็โดนไปด้วยคุณนัท ซึ่งเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ซะส่วนใหญ่นะคะซึ่งตรงนี้ทางด้านคุณอัญชกานะคะศรีบุญเรืองค่ะ
ครับ
ในฐานะอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือว่ากสอนะคะ เปิดเผยถึงผลสำรวจค่ะ ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่รับผลกระทบนะคะ ทั้งกรุงเทพและก็ปริมณฑล โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวอย่างอัญมณีค่ะ ซึ่งแน่นอนนักท่องเที่ยวที่หดหายไปตรงนี้ก็ส่งผลต่อการซื้อคานขายหรือว่ายอดขายนี่เองนะคะ ซึ่งมาตรการที่ทางด้านกสอจะมีการช่วยเหลือทางด้าน เอส เอ็ม อี นะคะ เช่นส่งหาในเรื่องของเจ้าหน้าที่เข้าไปให้คำปรึกษานะคะ เพื่อหาทางลดต้นทุนการผลิตในทุกๆด้านค่ะ รวมทั้งการเจรจากับสถาบันการเงินนะคะ ในการปล่อยสินเชื่อให้กับ เอส เอ็ม อี กลุ่มนี้ที่รับผลกระทบด้วย ซึ่งจะมีการทำการสำรวจ เอส เอ็ม อี กลุ่มนี้เป็นระยะระยะค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีการเตรียมงบประมาณสำหรับสนับสนุน เอส เอ็ม อี กลุ่มนี้โดยเฉพาะนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์คุณอัญชกาถึงประเด็นนี้กันเลยค่ะ
ต้องต้องเรียนว่าในภาวะการเมืองนะคะที่ไม่ปกติเนี่ย บางอุตสาหกรรมก็ไม่มีปัญหานะคะอย่างเช่นพวกชิ้นส่วนยานยนต์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็ยังผลิตได้เป็นปกตินะคะแต่ว่าบางบางกลุ่มก็จะถูกกระทบค่อนข้างมากโดยเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวนะคะอย่างเช่นกลุ่มอัญมณีเครื่องประดับ หรือหรือกลุ่มอาหารก็เริ่มถูกกระทบบ้างนะคะในเบื้องต้นเขาก็เพียงแต่บอกว่าเขาเริ่มถูกกระทบเพราะว่าขายได้น้อยลงนักท่องเที่ยวมาน้อยลงนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่า ในแง่ของเป็นมูลค่านี้เรายังยังไม่ได้รวบรวมเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะ เตือนผู้ประกอบการนะคะว่าในช่วงนี้ถ้าหาก ถูกกระทบเนี่ยก็ต้อง รายที่ถูกกระทบต้องพยายามที่จะ ลดต้นทุนนะคะพยายามที่จะประคับประคองตัวเองให้อยู่รอดนะคะ ในเรื่องของสต็อกสินค้าก็ดีนะคะ หรือการจ้างบุคลากรก็ดีก็ต้องระวังนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็เรียนว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังสามารถที่จะ ดำเนินการได้ดีอยู่